เมื่อโลกเปลี่ยนไป ภัยแล้งน้ำท่วมและความไม่มั่นคงทางอาหารกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทย แต่ภูมิปัญญาไทยที่ผสานกับศาสตร์พระราชา กลับมีคำตอบ นั่นคือโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนหลัก โคก คือ พื้นที่สูงสำหรับปลูกไม้ยืนต้น หนอง คือ แหล่งกักเก็บน้ำ และนา คือ พื้นที่ปลูกข้าวเพื่อกินและจำหน่าย ซึ่งการดำเนินการตามแนวทางขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนองนา ด้วยหลักการ 5P ได้แก่ 1. P Place การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ จัดสรรโคกหนองและนาให้เหมาะกับภูมิประเทศ เพื่อเก็บน้ำ ปลูกพืช และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินการภายใต้ 3 หลักการ ประกอบด้วย 1. ซ่อม หมายถึงการซ่อมแซม ปรับปรุง องค์ประกอบทางกายภาพของพื้นที่ต้นแบบให้มีความสมบูรณ์ เป็นรูปเป็นร่างชัดเจน เหมาะสมกับการเป็นพื้นที่เรียนรู้ได้แก่ โคก หนองนา คลองไส้ไก่ คันนาทองคำ ด้วยวิธีการขุด แต่งเติม โดยผ่านกิจกรรมเอามือสามัคคี หรือตามความเหมาะสม 2. เสริม หมายถึงการเติมเต็มองค์ประกอบทางกายภาพให้พื้นที่ต้นแบบมีศักยภาพ และความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น ความรู้และนวัตกรรมการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อย่างคุ้มค่า เช่น การใช้พลังงานทดแทน ความร่มรื่น เช่น การแลกเปลี่ยนพันธุ์ไม้ สร้างความหลากหลาย กระบวนการการถ่ายทอดความรู้ เช่น การสร้างสื่อเรียนรู้ การจัดการความรู้ที่สอดคล้องกับองค์ประกอบทางกายภาพของพื้นที่ต้นแบบ 3. สร้างหมายถึงการจัดให้มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดเล็ก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และสอดคล้องกับสภาพแปลงพื้นที่ต้นแบบ เช่น ถนน เส้นทางเดิน ป้ายบอกทางแหล่งเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ โรงเรือน จุดพักผ่อนหรืออื่นๆ 2. People การสร้างกลไกและเครือข่ายให้คนในชุมชนมีความรู้ มีส่วนร่วม และเติบโตไปด้วยกัน การพัฒนากลไกและเครือข่าย People สร้างและพัฒนาครูพาทำให้เป็นวิทยากรมืออาชีพด้านการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ตามหลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาที่มีศักยภาพ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะ การถ่ายทอดและสร้างสื่อการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายทีมวิทยากร ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเพื่อเป็นผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน การส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการรวมตัวกันของเจ้าของแปลงพื้นที่ต้นแบบที่ดำเนินกิจกรรมในลักษณะเดียวกันหรือเชื่อมโยง เพื่อให้เกิดการเกื้อหนุน ช่วยเหลือ เกื้อกูลและส่งเสริมกันและกัน 3. P Product ผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโคกหนองนา ไม่เพียงแต่พอกินพอใช้ แต่ยังแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ ผลผลิตปลอดภัย เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน โดยการสร้างเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ออมและแบ่งปัน การเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคมเพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการแบ่งปันกันเอง ครัวเรือนยากจน กลุ่มเปราะบาง เช่น ผลผลิตเมล็ดพันธุ์ ต้นกล้า 4P Promotion การส่งเสริมตลาด ผลักดันสินค้าชุมชนให้เป็นที่รู้จัก ทั้งในท้องถิ่นและออนไลน์ การส่งเสริมการตลาดและจัดจำหน่าย ผลผลิตและผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ต้นแบบและพื้นที่ใกล้เคียง ในระดับชุมชนได้แก่ การส่งเสริมการตลาดในรูปแบบตลาดนัดชุมชน ร้านค้าชุมชน ร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ด ช่องทางค้าขายออนไลน์อย่างง่าย 5P Pass on Perfect การเผยแพร่และขยายผล ถ่ายทอดความรู้จากต้นแบบสู่พื้นที่อื่น เพื่อการขยายผลการดำเนินงานและการเสริมสร้างการรับรู้ให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะในวงกว้าง ใช้กลยุทธ์ถอดบทเรียน ค้นหา best practice ความสำเร็จของพื้นที่ต้นแบบ สังเคราะห์องค์ความรู้เพื่อนำเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนสู่การขยายผลสู่ครัวเรือนหมู่บ้านที่ตั้งโดยรอบพื้นที่ต้นแบบ และมีการเชื่อมโยงการจัดกิจกรรมโคกหนองนากับกิจกรรมพัฒนาชุมชนอื่นๆ เช่น เครือข่ายโคกหนองนา ศูนย์ผู้นำจิตอาสา กองทุนชุมชน เป็นต้น โคกหนองนา ไม่ใช่แค่โมเดลการเกษตร แต่คือวิถีชีวิตที่สืบสานความพอเพียง เพื่อให้เรามีน้ำกิน ข้าวกิน และแผ่นดินอยู่ตลอดไป